คุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนอาจจะยิ้มได้ท่ามกลางสถานการณ์ไฟป่าแบบนี้เพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีว่าที่จังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้ไฟป่าเยอะมากๆแล้วก็มีกลุ่มคนอย่างเจ้าหน้าที่รวมถึงชาวบ้านที่เขาเป็นจิตอาสาไปช่วยกันดับไฟบางคนเหนื่อยนะคะ
ค่ะ โอ้โฮงานมันหนักนะอืม
ทำงานหามรุ่งหามค่ำนะคะแล้วก็เข้าไปอยู่ในป่าอากาศก็ร้อนแต่ว่ายังมีภาพที่ยิ้มได้ก็คือมีน้องๆจิตอาสาจากสามโรงเรียนดังในจังหวัดเชียงใหม่มาช่วยกันแพ็คเป็นห่อข้าวเหนียวหมูทอดหรือข้าวเหนียวหมูปิ้งนี่แหละไปให้กับเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าเพื่อเป็นขวัญกำลังใจเดี๋ยวไปดูภาพกันหน่อยนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยน่ารักสดใสขนาดไหนแล้วก็มาช่วยกันเนี่ยค่ะจัดเตรียมข้าวเหนียว
ค่ะ โอ้ห่อด้วย
รวมถึงหมูปิ้งด้วย
จะบอกห่อแบบวัสดุธรรมชาติด้วยนะ
ค่ะ
นี่โอ้โห แล้วเขาก็เหมือนตั้งใจมารวมพลังกัน ห่อข้าวเหนียว หมูปิ้งอ่ะมันเป็นเมนูที่ทานง่ายอยู่ท้อง
ใช่
แล้วมันก็เสียยากด้วยสภาพอากาศแบบนี้นะ
อ่าและนี่ก็ชื่นชมเด็กๆที่ใช้ใบตองใช่ไหมคะเป็นวัสดุจากธรรมชาติแล้วก็หมูปิ้งนี่ไม่ได้ถอดไม้ออกนะก็คือใส่ไปทั้งแบบนั้นเลยแล้วก็มีวิธีการห่อที่น่ารักมาก
ค่ะ ค่ะ
พอพี่ๆเจ้าหน้าที่เขาเปิดใบตองออกเนี่ยก็สามารถหยิบหมูปิ้งเป็นไม้ๆ
ค่ะ
ออกมารับประทานได้เลย
แล้วไม่ได้แค่อิ่ม เพราะเห็นว่าเป็นห่อที่เหมือนมีกำลังใจส่งไปให้อ่ะ
ใช่
มีข้อความเขียนไปด้วยค่ะ
<laughs> ใช่ข้อความเขียนไปเช่นขอบคุณที่เสียสละดับไฟป่านะคะหรือว่าขอให้เจ้าหน้าที่ทุกคนปลอดภัยนี่ค่ะแต่ละคนก็เขียนมามีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษขอให้ปลอดภัยนะคะ
นี่ โอ
ก็เป็น้ที่การเขียนจากใจของเด็กๆเลยนี่ส
มีมีมีวาด มีวาดหน้าให้ด้วยนะ
ู้ๆสู้ๆใช่ค่ะก็เป็นการร่วมมือกันนะคะของนักเรียนจากสามโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยปรินซ์รอยนะคะรวมถึงเลยินาชาลีวิทยาลัยด้วยมาช่วยกันห่อข้าวเหนียวแบบนี้ที่วัดโลกโมลีอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
มีรอยยิ้มค่ะ
เจ้าอาวาสวัดโลกโมลีนะคะพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์ยังให้ลูกศิษย์ทอดไข่เจียวด้วย
ค่ะ
แล้วไข่เนี่ยก็เอามาจากการที่มีนักท่องเที่ยวมาแก้บนนะคะเป็นการแก้บนพระแม่จิรประภามหาเทวีนำมาช่วยกันทอดไข่เจียวใส่ถุงห่อข้าวเหนียวรวมทั้งหมดได้ประมาณพันชุดแล้วก็นำไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่นักรบดับไฟป่านะคะเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ไฟป่าในพื้นที่ยังคงปะทุอยู่แล้ววันนี้ค่ะเชียงใหม่ยังเจอไฟป่ามากถึง ยี่สิบสี่ จุดกระจายใน เก้า อำเภอเจ้าหน้าที่ก็ยังคงเร่งดับไฟอยู่เด็กๆเหล่านี้ก็เห็นว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยเหนื่อยเพราะว่าทำเพื่ออากาศที่สะอาดเพื่อให้ทุกคนได้หายใจอย่างเต็มปอดนะคะ
ค่ะ